กับทุกคนนะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เอ้ย มาแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม EI อย่างที่เคยนะครับผมเพราะว่าไม่รู้จะเล่นอะไรดีเนาะ พูดยังไงดีผมแบบ เล่น Patient Mode แล้วกันนะเพราะว่าผมขี้เกียจเล่นเนาะก็พูดยังไงดีผมแบบเล่น EXE ดีกว่าทุกคนคืออะไรวะอันนี้เพราะผมจะมาเล่นแบบนี้ดีกว่าผมจะแบบมาดูแมปมาง่ายๆอ่ะอันนี้ก็คือหมดผีแม่ชีนะครับเฮ้ยอันนี้ผีแม่ชีหรือเปล่าวะผมเคยเล่นไปแล้วนะไปจำคลิปนั้นได้นะเฮ้ยเหมือนเด๊ะๆเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนว่ะเหมือนในตรงนี้มันก็คือเกมผีแม่ชีอยู่แล้วเนาะให้เรามาลงข้างล่างครับเฮ้ยแล้วนี่คืออะไรโอเคครับขอบคุณนี่ด้วยนะครับผมคนทำหมดด้วย <coughs> ผมนั่นเองขอบคุณตัวเองทำไมนั่นแหละครับ <coughs> โอเคไปตึ้งตึ้งไหนดิว้าว <coughs> หมายไอเด็กเป็ดแบบจะมาหนีทางนี่ดีกว่าทุกคน <coughs> หนีทางเฮลิคอปเตอร์นะครับ <coughs> แต่ผมจะมาหนีทางนี้เนอะนะเฮลิคอปเตอร์เจอแล้วเจอแล้วเจอของเราต้องหาชิ้นส่วนรูปนะครับผมอย่างเช่นชิ้นส่วนนี้นะครับ อย่างเช่นโยนไปทางนี้ไม่มีของด้วยทางนี้ครับโยนไปครับเห่าแยะอะไรอะไรก็เห่า เจ็บคอด้วยนิดๆก็เห่าอ่ะทุกคนเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะไหนวะของมันอยู่ตรงไหนเนี่ยกุญแจเฮลิคอปเตอร์ เราก็ต้องหาของนะด่วนชิ้นส่วนอะไรสักอย่าง เนี่ยเจอแล้ว ทุกคนดู เราต้องไปหาชิ้นส่วนรูปตรงนั้นนะครับผม ถามว่าผมต้องมาขายตรงนี้ทำไมก็คือผมจะเอาจากทางนี้นะ เอาเนื้อให้มันก่อน
One hour later.
เอ้า อะไรวะ เอ้า เอ้า อีชายเสียสติหมดเลย เอ้า ไอ้ชาย อีชาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ชาย ไม่ฟื้นกูฟื้นกูฟื้น ปิดประตู แห่ กูได้ของมาฟรีๆแหละ โอ้โห เจ็บขาหมดเลย เดี๋ยวเถอะฉันจะฆ่าแก ใจดีไม่ได้กับแกเนี่ย เดี๋ยวเถอะ แกต้องเจอปืนฉัน นี่ไง เจอปืนแล้ว อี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 แกต้องเจอปืนฉัน เอ้า อีช้างเอ้ย ไม่เป็นไร ฉันมีปืน ฉันมีปืนอีกปืนหนึ่ง ไม่เป็นไรหรอก ฉันมีปืนอีกปืนหนึ่ง แกฆ่าฉันไม่ได้หรอก ฉันมีปืนอีกปืนหนึ่ง เอ๊ะ แต่ไม่ใช่ปืนนี้ นี่ไงปืนนี้ เจอถึงเสร็จฉันแน่ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะไอ้นี่ มันก็เพกมากเลยนะ บอกเลย แป๊บ แป๊บแป๊บ เดี๋ยวเถอะฉันมีกระสุนไง จะร้องทำไม แกจะร้องทำไม แกก็เป็นแค่แบบเด็กกระโปรงคนนึงนะ ได้กุญแจมาแล้วไอ้มันต้องมาอาปากหวอเลย กินข้าวไปซะเม็ดเม็ดหนึ่ง <coughs> เอ๊ะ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 ในสุดฉันก็เจอน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้ำมันเบนซิน ขาก็กระเพกกระเพกมา เสร็จแล้ว ได้เวลาเตรียมของแล้วสิ เออ แต่มันไม่มีของเลยนะ เอ้ยแต่เราลืมชะแลงนี่หว่า เราต้องไปขุดชะแลงก่อนไหม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเจอของดีๆแน่นอน แต่ว่ามันเป็นที่ตัดนี่หว่า เราต้องไปตัดตรงนู้นกันดีกว่าทุกคน ตัดตรงนู้นดีกว่านะ เพราะว่า มันจะได้ตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยทำไมหยิบไม่ได้อะติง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  ได้เวลาเปิดศพใครแล้วศพมึงศพใคร เดี๋ยวแบกเลย เดี๋ยวนี้มันลิฟต์นี่หว่า โอ้ เฮ้ย แค่เดินระเบิดแล้ว <laughs> พวกแกโดนระเบิดกันหมดแน่ทำไมมันเหมือนไม่ค่อยเหมือนผีแม่ชีเท่าไหร่เลยนะ แกโดนพวกแกเดินระเบิดแน่ อ้าวแต่มันยังไม่เกิดอ่ะ ท่านลองปาไปข้างบนก่อน ปาไปตรงนั้น <coughs> เอ้ยมันระเบิดได้จริงด้วยเฮ้ยอย่างนี้มันเอาไปแกล้งได้คนนึงนะสิ เฮ้ยแต่ขออนุญาตไปนี่ก่อนนะกัน เราต้องหาฟิวก่อน โอ้โหตก <coughs> เราต้องไปใส่ตรงนี้กันก่อนนะทุกคน เพราะอย่างนั้นพวกเราไม่สามารถออกจากที่นี่ได้แน่ ทุกคนดูนะ นี่มันตกได้ ใส่มันสิ เอา เฮ้ย เราต้องเอาตรงนี้ ได้แล้วอย่างนี้ ได้ของน้ำมันแล้ว ได้น้ำมันแน่ๆ เอ๊ะแต่ว่าเราลืมอะไรสักอย่างนี่ แต่ไม่เป็นไร <coughs> ตัดก่อนเรื่อง เราได้กระดาษทิชชู่มาแล้วทุกคน ไม่รู้มันใช่กระดาษทิชชู่หรือเปล่าเราก็ต้องมาใส่ตรงนี้กันก่อนนะ แล้วเราก็เดินอ้อมๆมาทางนี้นิดนึงนะครับแล้วก็เดินลงไปนะ แล้วจากนั้นเราก็ออกจากที่นี่ได้เลยนี่เราก็ออกทางนี้เลยนะครับ เปิดตู้ได้ กันตาออก ปิวปิว ได้เวลาออกจากที่นี่แล้ว เฮ้ย แต่ว่าทำไมน้ำมันสตาร์ทไม่ติดนี่ เดี๋ยว เราออกจากที่นี่ได้แล้ว นี่คือหนังอเวนเจอร์ ไม่มีใครนะ ออกจากที่นี่ได้เลย เอวจบบริบูรณ์ โอเค ก็เป็นยังไงบ้างครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ